คุณครูจะอธิบายใบงานที่ สามสิบ นะคะ ในเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพพร้อมระบายสี และบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของวัสดุ ซึ่งในใบงานนี้นะคะ จะให้มาทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง คือโลหะ สอง เซรามิก และ สาม พอลิเมอร์นะคะ เราไปดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ว่าโลหะเนี่ยมีสมบัติอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนักเรียนก็วาดโลหะก่อนนะคะ อะไรบ้างที่เป็นโลหะ อย่างเช่น หม้อนะคะ กระทะ เป็นต้น สมบัติของโลหะนะคะ เป็นวัสดุที่แข็ง นำความร้อน และนำไฟฟ้าได้ดี โลหะเป็นวัสดุที่ได้มาจากการขูดเหมืองแร่นะคะ วัตถุที่ทำจากโลหะ เช่น เหล็ก อลูมิเนียม และทองแดงค่ะ ส่วนข้ออื่นนักเรียนสืบค้นหาข้อมูลด้วยตนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ